สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวฟี ส้มแบ้ ซาแนลครับ มื้อนี้พาทีมงานออกมาเฮ็ดเวียกอยู่สวนยางครับพี่น้องครับ ก็เลยว่าสิเฮ็ดแนวกินเที่ยงกินแล้ว หิวข้าวเที่ยงแล้ว ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงกันอยู่ แม่นไผที่อยู่ทางใกล้ทางไกลยังบ่ได้กินข้าวก็มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ คลิปนี้สิพามากินข้าวอยู่สวนยางครับ เพราะว่ามันใกล้ฤดูกาลที่สิใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้ว ก็เลยมาพากันเฮ็ดเวียก เตรียมล้างนอกล้างน้ำไว้ ซ่อมเถียงซ่อมหยังไว้ ครับพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งว่านางเอกเพิ่นเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ ครับ ติดตามไปกับส้มแบ้ ซาแนลเลยครับ ได้อะไรกิน
จะแกงเห็ด
แกงเห็ดครับ เมนูมื้อนี้แกงเห็ดครับ
แกงใส่ลูกยาง
พอดีเมื่อวานนี้ลุงเพิ่นเอาเห็ดมาเฮือครับ
จากฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ดหนองบัวซิม พี่ชายนางเอกน้องนุ่มนิ่มนี่แหละ เพิ่นเอาเห็ดมาฝากน้องสาวเพิ่น ขอบคุณเห็ดจากฟาร์มเห็ดมานิด มานิดฟาร์มเห็ดครับ สนับสนุนเห็ด แกงแบบบ้านๆเลยพี่น้อง ใส่น้ำยานาง โอ้ เอาสุด เอาแซ่บๆได้
แซ่บๆเลย
พากันออกมาเฮ็ดเวียกอยู่สวนยางมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิไปเอาปุ๋ยมาหว่านแล้วครับ ซื้อปุ๋ย เดี๋ยวจะพาพี่ฟิล์มเพิ่นมาใส่ปุ๋ย
อีกแล้วหรือ
โอ้ เป็นตาคืออยู่ตัวนี้
แต่แซ่บอยู่บ่
เอา หิวข้าวเที่ยงเลยก็ได้
ลมเนาะ
ลมมื้อนี้ ลมเย็นสบายเลยมื้อนี้ เฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อยปานใด มาหยังเฮ้ย
มาโบก เท่าไหร่บ่
ใส่ไม้เดียว เออ
เนาะ
เออ พอโบก
เจ้าบ่มัก
เออ บ่มักปานใดมาโบกนี่
กิน
ใส่ถุงไว้ มาโบกนี่ก็เป็นยาอยู่พี่น้อง วิตามินอยู่ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยมักปานใดมาโบกนี่ ก็จั่งใดล่ะ แต่ที่สำคัญคือ พระเอกของงานนี้เลย ยอดผักหวาน
ไปล้างเด้อ
ยอดผักหวานครับ ยอดผักหวานนี่ก็ซื้อมาแต่ตลาดคำตากล้านี่แหละครับ ฝากคลิปตลาดคำตากล้าด้วยนะครับเด้อ ช่องส้มแบ้ ซาแนล เฮ็ดหลายคลิปอยู่ตลาดคำตากล้านี่ เข้าไปเบิ่งแน่ครับ ครับ เอา ผักหวานครับพี่น้อง ผักหวาน ยอดผักหวาน
พระเอกของงาน
โอ้ ไข่มดแดงพร้อม ใส่เข้าไป โอ้ อย่างผักอีตู่
แม่เฒ่าเตรียมมาให้อย่างดี
โอ้ แม่เฒ่าก็จบขนาด แม่เฒ่าก็ได้
ย้านแต่
ย้านแต่ลูกสาวเพิ่นบ่ได้กิน จักเห็ดจักผัก โอ้ เต็มหม้อเลยบัดนี้
ค่ะ หอม
เฮ็ดได้สิกิน
ทางอื่นมากัน ฮะ แกงคือกันอยู่บ่ ใส่อันนี้ ทาง <laughs> เพิ่นใส่อันนั้น ข้อยมักแกง ทางนี้มักแกงอันใส่อันนี้ ใส่ยานางมันจั่งหอม หอมน้ำยานาง
เงยหน้าขึ้นมา
ชิม ต้องชิม ชิม แซ่บ เละเซาะ <laughs> แซ่บปะ จางปะ
กัดจักหน่อย
ใส่ไปได้เนาะ
นี่แหละครับ สุดยอดแล้ว น้ำปลาแดะนี่ คนอีสานบ้านเฮานี่ บ่มีปลาแดะนี่อยู่บ่ได้เลยนี่ โอ้ ได้การเลย
ครับครับครับ เอามาใส่เกลือแซ่บ
โอ้เต็มหม้อเลยพวกนี้ แกงเห็ด ใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ มาเด้อไผยังบ่ได้กินข้าวก็ได้มากินน้ำเบาฟรีเด้อ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปจัดสถานที่
ไป
นะ
กิน
เดี๋ยว
โอเค
แกงเห็ดครับเต็มถ้วยเลย
แซ่บ
มีหยังบัดนี้ โอ้มันก็บ่กินข้าวแล้ว
ของขวัญจากพระเจ้า
ของขวัญพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มแก
ของโปรด ของโปรดพี่ฟิล์มเลยนี่
แกบ่เป็นก็สิได้กิน
เอาถ้วยไว้เทิงจานไว้เทิง ครับ ลองลุ้นลองลุ้น ว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่ หน่วยนี้ลงทุน จักบาทหน่วยนี้
250กั้นใจซื้อ
หน่วยนี้นี่ซื้อ250บาทหน่วยนี้ บ่บัดซื้อบีกินนี่บ่ได้มีฮิเลย
แกบ่ได้
เอางามๆได้
มุนเลย โอ้ยเขาเฮ็ดอันนี้ไว้ให้อยู่
โอ้ยเขาก็ปาดมาให้อยู่เฮ้ยเนาะ บีออกมาเลย โอ้ โอ้บูนี่งามเว้ยบีนี่งาม
มาแล้ว จอมกินมาทุเรียน
ล้างมือหรือบ่ไอ้นั่ง
เรียบร้อย
ไอ้พี่เอาทิปเขานะครับ
โอ้เต้แม่
ขอโทษ บ่ได้ตั้งใจ
นี่ก็ตั้งใจแกมาทุเรียน
หัดไว้หัดไว้ ปีหน้าเอามาทุเรียนมาขายห้อง
โอ้ย
โอ้
โอ้พุ่นน่ะ
เอาพอเลยวันนี้
เมื่อไรบ่
อย่างพา
ให้เบิ่งคักๆได้
เบิ่งนะ
เมื่อไรเมื่อไร เอา
เอาไว้ดม ปั้นข้าวคือเล็กน้อย
โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ แกงเห็ด
เอามาเลยไหม
มันกี่กะละ
เอามาแล้วกินมา ไม่แน่ใจไหม
ไม่กินแล้ว
กินไม่กินเลย
พูดมัน
เอานางเอกกินโซ่เนาะ
หอน
นี่มันไข่มดแดง
แต่มาคือความ
มะเขือ เอาเป็นไรฟิล์มใช่ปะครับ
หอน
ฮ้อนปะครับ
แมงก็หลาย
กินมันฮ้อนเลยกัดใส่ปะละโอ้ย กินไว้ ใหญ่ไว้มาเฮ็ดเวซอยพอนี่ <laughs> พี่เฟิร์นกับอยู่พี่เฟิร์นก็ได้ไปทำงานพาร์ทไทม์ ที่จริงสมาชิกส้มแบ้มี4คนนะครับ แต่ว่าโซงนี้ก็เฮ็ด3คนไปซะก่อนว่า พี่เฟิร์นนี่พี่สาวของพี่ฟิล์มนี่แหละ
อยู่ไรแล้ว
ครับ ขึ้นวิไลปีนี้แหละ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานพาร์ทไทม์ บ่ได้มาบ้านครับถ้ามาก็จะได้กักตัวโควิด ก็เลยเฮ็ดงานอยู่พุ่นแหละครับบ่ได้มา ทางบ้านก็ขึ้นฮอดเพิ่นอยู่ ขึ้นทางเพิ่นนี่แหละ
ส่งแนวกินไปให้เหรอ
น้ำมีแนวกินก็ส่งไปให้ครับมะม่วงกซอนี่ก็ได้
ของโปรดเพิ่น
ครับโทรมาเมื่อนั้นว่าจะกินข้าวถุง พอส่งมะม่วงมาให้แน่ ให้นางเอกเพิ่นไปส่งให้แม่เพิ่นไปส่งเอ้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อแซ่บแต่นี่
เอา เขาคุย
ใส่เข้าไป
ยัดเข้าไป ทุเรียนก็มี ครับมะม่วงนี่มะม่วงใหญ่โอ้นี่ มะม่วงนี่สนับสนุนโดยบาวต้าไก่พันธุ์ดีครับ มะม่วงนี่ บาวต้าไก่พันธุ์ดีเพิ่นฝากมาให้ ส่วนเห็ดกับมะม่วงกอซอนี่มาจาก
ไปเท่า
ไม่เท่าครับครับไอ้มานิดฟาร์มเห็ด ฝากมาให้ครับ เอาครับ นางเอกเห็ดเขาโบกแล้วบัดนี้ โบกเข้าแล้ว เอายัดเข้าไป
มือล้างเลยเด้อ
ล้างระเบิดมือนะ
ล้างเลย
เอา เฮ็ดได้ไผ
อ่ะพี่พิมพ์เอาไว้ พี่พิมพ์ไหม
พี่มากินแล้วย่างจักมาทุเรียน
เอ้ยก่อน
เอากินโซ่ พูนเพิ่นกินข้าวโบกพูน ว่าหวานหอม ทุเรียนหวานหอม <laughs> เจ้ากินมะม่วงไปแล้วว่าจะกินทุเรียนด้วย
โอ้ยมีแต่พัก
นั่นไง แก้วเอาไว้หนิงจะออกไปเบิ่ง
นี่
โอ้เอากินโซ่บักละ เข้าใส่น้ำ คัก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 
อยู่บ้านบ่กินข้าวเล่นแต่เกม โอ้ยสิกินที่โซ
เอา
<laughs> เอาอย่าไป อันนี้เอาอย่าไป <laughs> บางๆ อันนี้ก็ของแม่ อันนี้ก็ของแม่ อันนี้ก็ของมือ
ของแม่แค่ทุเรียนของฟิล์มอันนี้
เพิ่นแบ่งกันแล้วครับ แบ่งกันแล้ว
เนี่ย50 50เจ้
เอาพี่พีมาด้วย
แม่ แม่เอาเม็ด
แบ่งกันแล้ว
แม่เอาเม็ดพี่เอาเนื้อจบ
แม่กับฟิล์มเอาคนละอัน ให้พ่อกินมะม่วงแทน เอาเลยฉันจัดการเลยสองไม่รู้นะ
บาย
เอาจริงว่าสีฟ้าสองหน่วยตั้งแต่ตัวแรก
เห็นปะ
อีกว่าเลยเขาอยู่
กบกินนะ
พอละอิ่มแล้ว นี่มันจะบ่ได้กินมาทุเรียนน้ำเขา บ่เป็นสวนยางนี่ยางบ่เป็นราคาโละที่ปลูกทุเรียนดีกว่า นี่คือการสาธิตการกินทุเรียนแบบ ให้อร่อยที่สุด
นี่
แบบขึ้นสมองปี๊ดเลยพี่น้อง
ตรงนี้
หมด
อันใหญ่ก็นั่น ปล่อยพ่อแม่กินแล้วแบบที่กินนี่ก็ได้
เอาปลาแดะมันด้วยคนสิจำปลาแดะ ทุเรียน จิ้มน้ำปลาร้า สูตรใหม่
เอาบ่
ได้แต่คิดพี่น้องบกล้ากิน <laughs> บกล้ากิน
บ่กินไปได้
เด็ดแค่ความคิด นางโทษทับโทษทับดูไม่ไงนั่นนะ เฮ้ยขวดนางทับเปลือกทุเรียนนะ หนัง
แม่คิดแต่ละอย่างดีๆ
มดบ่
มดมดมด
ไปเกิด
ผูกไว้
โอ้ คนที่สู้เนี่ย
ว่ามุนมุน
คนที่สู้นะครับ ไว้ครับแมงวันตัว แซ่บพี่น้องครับหมุนครับ อยู่ไฮอยู่หน้า อยู่สวนยางบ่แม่นอยู่ทงอยู่ท้าได้หมดนี้ อยู่สวนยาง เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปซื้อปุ๋ยครับ ปุ๋ยขี้ไก่
เอาเรียนรู้ขี้ไก่บ่
มาใส่ก่อน
นะ
เอาปุ๋ยอันอื่นไม่ได้หรอวะ บ่อยากจับขี้ไก่นะ แม่ทำหน้าตามีความสุข